โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง ปลดล็อก เรื่องการใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่บังคับมาโรงเรียนสัปดาห์ละหนึ่งวันเป็นอย่างน้อย แล้วก็เปิดให้ไว้ทรงผมแบบอิสระคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ว่าเป็นการใช้ครั้งแรก ก็จะมีการประเมินว่ามีผลดีผลเสียอย่างไรและกทมพร้อมจะปรับปรุงให้ดีขึ้น รองผู้ว่ากทมสานนท์หวังสร้างบุญบอกหัวใจหลักของการออกเรื่องนี้ออกไปมีอยู่สองเรื่อง
หนึ่งก็คือสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนทำให้เด็กไปโรงเรียนอย่างมั่นใจถูกสุขอนามัยโดยแต่ละโรงเรียนสามารถออกกฎระเบียบร่วมกับนักเรียน
ข้อที่หัวใจข้อที่สอง
ก็คือเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองค่ะ
ปกติเนี่ยกทมได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในการจัดซื้อเครื่องแบบให้นักเรียนเนี่ยปีละสองชุด
ก็คือชุดนักเรียนหนึ่งชุดชุดลูกเสือชุดเนตรนารีชุดพละสลับกันปีละหนึ่งชุด
กทมก็เลยตัดสินใจออกแนวทางกลางๆอย่างน้อยหนึ่งสัปวันต่อสัปดาห์
นักเรียนใส่ชุดอะไรก็ได้ที่สบายใจอย่างชุดไพรเวทหรือจะใส่ชุดนักเรียนชุดลูกเสือชุดพละก็ได้คุณครูก็เอาโจทย์ตรงนี้มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันรองผู้ว่าสานนท์บอกว่าหัวใจหลักของเรื่องทรงผมก็คือการไม่ลิดรอนสิทธิเด็กเพราะเด็กบางคนถูกกล้อนผมโดนทำโทษทำให้เด็กไม่อยากมาโรงเรียน
ที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเรียบร้อยเหมาะสมถูกสุขลักษณะสร้างความมั่นใจ
แต่ต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนของนักเรียนด้วย
ในทางปฏิบัติเนี่ยคณะกรรมการสถานศึกษาจะไปดำเนินการใช่ไหม
ต้องให้นักเรียนและผู้ปกครองมามีส่วนร่วมด้วยค่ะแต่ละโรงเรียนเนี่ยอาจจะมีข้อกำหนดที่ไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่าบางโรงเรียนมีการสอนศาสนาด้วยส่วนเรื่องการย้อมสีผมอันนี้แล้วแต่ทางคณะกรรมการเป็นผู้พิจารณา
เมื่อถามว่ามีเสียงสะท้อนเดี๋ยวจะทำให้เด็กแข่งกันแต่งตัวไหมเนี่ย
อ่าอันนี้รองผู้ว่าสานนท์บอกว่ามันเป็นเสียงของยุคสมัยค่ะเรื่องนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วสักวันถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเกิดแรงต่อต้านเยอะก็เป็นได้วันนี้เราเอาเรื่องนี้มาคุยกันบนโต๊ะให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและเรื่องความเหมาะสมเป็นเรื่องของความเข้าใจตรงกัน
ครับ
เดี๋ยวต้องมีการประเมินแหละว่าสุดท้ายแล้วมันมีผลดีผลเสียอย่างไรผมว่าไม่ต้องไปกลัวนะแล้วเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ลองทำอะไรใหม่เลยสุดท้ายก็ไม่มีการคิดเด็กก็ไม่ได้คิดผู้ปกครองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วเราก็คงต้องกล้าทำในสิ่งที่อาจจะผิดไปจากเดิมบ้างแต่เราก็มีกรอบกติกาอยู่แล้วเราก็มีการประเมินถ้าสุดท้ายมันดีก็ทำต่อถ้าเกิดมันอาจจะเป็นต้องปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงได้เพราะฉะนั้นเราไม่เคยเราก็ไม่ได้กลัวที่จะปรับปรุงใหม่นะก็ยินดีรับคำติชมทุกอย่างครับ